กินกล้วยแล้วเล่นฟรีด้อม จะได้ชนะแบบกล้วยๆ ก็จัดไปดิ วันนี้ลุงโป้งก็เลยรีบบึ่งมาที่เซเว่นสาขาเดิมเลยสาขาประจำเลยนะ เพื่อมาหากล้วยนะครับผมจะได้เอาไปเล่นฟรีด้อมนะ เพราะมีคนดูบอกว่าถ้ากินกล้วยนะเนี่ยจะแบบว่าชนะแบบกล้วยๆเลยนะ ลุงโป้งก็ได้มา2ลูกนะครับผมเดี๋ยวเราไปกินกันเลย ตอนนี้เราก็ได้กล้วยของเราแบบ ก็เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยนะจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวหรอกว่ากินกล้วยเนี่ยมันจะทำให้เราแบบว่าเล่นเกมโหดขึ้นหรือว่าชนะแบบกล้วยๆนะ แต่สิ่งที่มันแน่นอนเลยก็คือกินกล้วยเนี่ยมันมีประโยชน์นะน้องๆอย่าหาว่าลุงสอนเลยนะคือแบบว่ามันช่วยในการย่อยอาหารนะครับผมช่วยคลายเครียดแล้วก็ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และที่สำคัญนะครับผมการกินกล้วยเนี่ยมันจะสามารถช่วยลดความอ้วนได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นของอร่อยและมีประโยชน์แบบนี้ลุงโป้งสนับสนุนนะครับไปหากินกันได้ แต่มันจะช่วยให้ชนะแบบกล้วยๆจริงไหมเดี๋ยวไปลองดูกันเลย สำหรับคู่ต่อสู้ของเราในวันนี้นะครับผมก็เป็น ผู้ใช้หมัดฮอกนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคือใครนะครับผมแต่หน้าตาของเขาก็คือเบคอน แต่บอกเลยเขาไม่ใช่เบคอนธรรมดานะเพราะผมเห็นแวบๆนะครับผมว่าเขาต่อยน็อกมา 3,500 กว่าน็อกดาวน์แล้วนะ ก็ถือว่านี่มันเป็นเบคอนในตำนานนะ
Nope.
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาต่อยกับเขานะครับผมไม่รู้ด้วยคนไทยหรือเปล่าแต่อยากต่อยด้วยอ่ะได้เปล่า และพี่ทำเชิง ต่อยหลอกไงทำเชิงเหมือนจะต่อยแต่ต่อยหลอกไง หลบโอ้โหไงโอ้ยแปลกๆนะเกมแปลกๆนะ อันนี้คือผมยอมรับเลยนะครับผมว่าผมไม่ค่อยได้เล่นแมพมวยเลยนะทุกวันนี้นะแต่กลับมาเล่นทีไรนะครับผมเกมก็ยังแปลกๆเหมือนเดิมทุกทีนะไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสักครั้งเดียวนะครับผมสำหรับแมพมวยที่เรารักนะ เสยไป เอ้ยหลบได้เหรอลูกแก้วเหรอลูกแก้วเหรอ ลูกแก้วเหรอไงก็แตกก็แตกไง โอ้ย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  โอ้ยแปลกๆทำทรงลูกแก้วเหรอ ต่อยรัวไม่ปล่อยโอกาสไม่ปล่อยโอกาสให้ต่อย ไม่ปล่อยอ้าวแหวะ มาดิล่วงไป
Okay.
สวัสดยอดไปเลยลูกเพี้ยสำหรับหมัดฟรีดอมนะครับผมต่อยเร็วเกินนะโคตรโกงนะ ก็ว่าทำไมทุกวันนี้นะครับผมเด็กน้อยเนี่ยชอบเอามาเล่นกันนะแต่ว่าผมได้ยินข่าวแวบๆนะครับผมว่าวันพรุ่งนี้นะ จะมีการอัปเดตใหม่นะครับผมซึ่งจะมีการปรับ balance ครั้งใหญ่นะเกี่ยวกับการ dash ถอยหลังนะ ผมว่าน่าจะหมายถึงไอ้การ dash ไปข้างหลังแบบนี้นี่แหละนะผมว่ามันจะต้องถูก nerf แน่ๆนะครับผมในวันพรุ่งนี้นะแต่เดี๋ยวเราก็มารอดูอีกทีนะครับผมว่าเขาจะ buff nerf อะไรยังไงนะ แต่ผมก็คาดหวังว่าให้มัน nerf ไปได้ทีนะไอ้แบบว่าโยกตัวหลบข้างหลังเนี่ยไม่งั้นมันก็กลายเป็นแบบมวยแบบว่าเล่นล้อหลบอย่างเดียวนะ ซึ่งมันไม่สนุกนะครับผมพูดมาโดยตลอดนะผมก็อยากแบบต่อยแลกหมัดมันๆบ้างอ่ะเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยแบบเนี้ยโคตรมัน แต่ช่วงนี้ก็รอหลบไปก่อนแล้วกันนะมันหลบได้ก็รอหลบไปก่อนแล้วกันเราอย่าไปฝืน meta เยอะนะครับผมฝืน meta เยอะแล้วเดี๋ยวอ่อนนะ มาเด้ เฮ้ยต่อยวืดเหรอต่อยวืดเหรอ น้องสู้พี่ไม่ได้หรอกว่าพี่กินกล้วยมาแล้วน้องโดนไป 3-0 ดิ 3-0 หรือเปล่าวะ ต้องเอาให้ได้นะ ต้องรอต่อยอ่ะเปลี่ยนเป็น flicker รอดีกว่าอย่างเงี้ย flicker รอแล้วโดนสวน สวนโอ้ยโดนสวนจริงว่ะไม่ใช่เราสวนเขานะโดนเขาสวน เอ้ยตีอะไรเฮ้ยเฮ้ยมั่วแล้วมั่วแล้ว ไงน้อง น้องสู้พี่ไม่ได้หรอกน้องมันแบบว่าไม่ได้กินกล้วยไง ส่วนพี่ซัดกล้วยมาเมื่อกี้นะครับผมทั้งลูกอ่ะคือบอกเลยว่าจุกๆอ่ะน้อง จุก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  มาดิ มาดิโอ้รอหลบอย่างเดียวรอหลบอย่างเดียวครับผมเห็นใครก็เล่นการเอาไม่การแล้วโอ้ถอดใจง่ายเกินน้อง ส่วนคนนี้นี่ลุงโป้งว่าต้องตัดคลิปให้แบบว่าใส่เพลงมันๆให้เลยเพราะคนนี้เขาบอกเขาเป็น FC ลุงโป้งนะครับผมก็ขอบคุณมากนะที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ลุงโป้งไม่มีอะไรจะตอบแทนให้นอกจากหมัดฟรีดอมที่แบบว่าถูก buff ด้วยกล้วยหนึ่งลูกไง ก็รับไปนะครับผมก็จะจัดให้ 3-0 เลยถ้าทำได้นะ
Nope.
โอ้ยแต่เล่นมา bullet เหรอมา bullet เหรอ ว่าหมัด bullet นี่มันแบบว่าเหมือนจะแก้ทางฟรีดอมอยู่หน่อยๆนะเพราะว่า ถ้าแบบเรา dash เยอะๆอย่างเงี้ยแล้ว bullet นี่คือมันต่อยเร็วนะ ถ้าเขาแบบเล่น M1 บ่อยๆเขาก็ต่อยเราได้อยู่อะ
Okay.
ไม่ได้โดนไป dash แบบ curve curve dash แบบ curve curve อะน้องรู้จักป่ะ ไม่เปิดโอกาสให้ต่อยนะครับผมเพราะว่าฟรีดอมในตัวโคตรบางไง ถ้าปล่อยให้เขาต่อยบ่อยๆเดี๋ยวก็ร่วงอีกนะครับผม หลบได้ไงพลังกล้วยเนาะพลังกล้วยไงคือตัวพี่งอเหมือนกล้วยเลยอ่ะตอนหลบอ่ะ คือแบบเฟี้ยวจัดนะน้อง โดนไปเอางงแล้วงงแล้ว dash ไม่ทัน dash ตามไม่ทันนั่นน่ะ ไปกันต่อไปกันต่อ หลบได้โอ้ยโอ้ยหลบไม่ติดว่ะเอ้ย ping เยอะว่ะเฮ้ย ping เยอะหลบไม่ติดเฮ้ย มาดิ ต่อยสวนอย่างเดียววะเล่นฟรีดอมอะไรวะเนี่ย ไม่มีนะมานั่งแบบว่าล้อหลบอย่างเดียวนี่ไม่ใช่สไตล์ลุงโป้งนะ คือแบบว่าหนุกคนเดียวคนอื่นไม่หนุกนี่ไม่เอานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าไปต่อยสวนเชียวล่ะ
Okay.
ลองเปลี่ยนเป็น flicker ดิ เล่น flicker style ดิ ให้เขาแบบว่าจับทางเราไม่ได้นะบางคนนะครับผมเปลี่ยนแค่แบบสีเขียวแล้วก็สีแดงนะแบบว่าลืมไปเลยว่ามีสีม่วงนะครับผมเพราะฉะนั้นหัดเล่นสีม่วงบ้างนะครับอีกฝ่ายจะได้จับทางเราไม่ได้นะ
Okay.
เอ้ยโดนไปไงโหหมัดมันโคตรไวเลยว่ะ หลบไปโอ้โหพลังกล้วยน้องตัวงอเป็นกล้วย โอ้โหไงอยากงอตัวได้ก็ไปกินกล้วยมาน้อง กินกล้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนโอ้โหต่อยสวนอย่างเดียว มันเหมือนจะแรงนะแต่ไม่แรงเท่าไหร่เลยว่ะ M2 Smash เนี่ยงงว่ะ งงว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนแล้วไง ยาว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 หลบยาวยาวหลบยาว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 โอ้โหมาดิ รอ ulti ก่อนหาจังหวะ ulti แบบหล่อๆแอ๊กแอ๊กก่อนได้ไหม หลบได้โอ้โหก็อยาก ulti เหมือนกันนะแต่ว่า เดี๋ยวไม่ตายว่ะเดี๋ยวโดนต่อยสวนแบบเมื่อกี้ทำไงอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่3-0นะเดี๋ยวมันจะไม่สมกับที่เขาอุตส่าห์ติดตามเรามา เราต้องตอบแทนให้ อย่างสะสม มารอบนี้แหละสะสมแน่ หมดหลอดแน่บอกให้นะอย่าให้หลบได้นะ อย่าให้หลบได้นะเอาไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหโดนไปครับ สะสมเพราะหนุ่มเก่งมวยไทยไง เจอพลังกล้วยเข้าไป กระโดด กระโดด ใส่หน้าไปโอ้โหพลังกล้วยว่ะของจริงหรือเปล่าเนี่ยกล้วยเนี่ย ก็สรุปว่านะครับผมจากคอมเมนต์นี้นะที่เขาบอกว่ากินกล้วยแล้วจะชนะแบบกล้วยๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ทุกคนก็ไปลองกินกล้วยกันดูนะครับผมแล้วก็มาลองเล่นแบบมวยดูนะแล้วก็ต่อยชนะหรือไม่ชนะยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมแต่ไงก็กินเถอะกล้วยมีประโยชน์
Okay.
สุดท้ายลุงโป้งก็ขอขอบคุณสมาชิกชาวหลอนทุกท่านที่ให้การสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟเพื่อให้ลุงโป้งได้มีชีวิตเพื่อทำคลิปเลอะๆให้ทุกคนได้ดูต่อไป หากใครสนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมชาวหลอนของเราก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิกหรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับบอกเลยสิทธิพิเศษเพียบ
Wow.
และถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย